คิดยังไงกับเรื่อง Car Mob ก่อนแล้วกันในสิ่งที่เกิดขึ้นจากวันที่หนึ่งแล้วอาจจะมีเหตุต่อเนื่องไปถึงวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยครับ
คอนเซปต์ของคำว่า Car Mob เนี่ยโบคิดว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์เลยล่ะ
อืม
เป็น เป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ คือทำไมเราถึงพูดอย่างนี้ก็ต้องตั้งต้นจากว่า อ่า ข้อหนึ่งคือการชุมนุมเนี่ยมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
ครับ
ของมนุษย์ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ สถานการณ์ที่มี อ่า โรคระบาดเนี่ย
อืม
การรวมตัวในลักษณะรวมกลุ่มคนเนี่ยมันไม่เหมาะสมแน่ๆ เพราะว่า อ่า มันไม่ได้ระบาดน้อยๆเนาะ ตอนนี้ระบบสาธารณสุขก็คือล้นแล้ว
ครับ
ดังนั้นคอนเซปต์ว่า Car Mob แล้วให้คนเนี่ยต่างคนต่างมาด้วยรถของตัวเองเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่โบคิดว่าใน ในฐานะของนักกิจกรรมเนี่ย คนที่คิดไอเดียนี้คือพี่
อืม
อ่า หนูหริ่งคุณสมบัติเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบในแนวคิดเนี่ย รับผิดชอบต่อสังคมว่าโอเค เรา เราไม่ซ้ำเติมสถานการณ์ ไม่ทำให้เกิดโรคระบาด แล้วก็ อ่า ถ้าเกิดว่ามันเป็น Car Mob จริงๆ ต่างคนต่างมาจริงๆเนี่ย มันก็ มันก็จะป้องกันความเสียหายในแง่การติดเชื้อ
อืม
ได้ระดับหนึ่งเลยล่ะ อืม แต่คราวนี้แน่นอนว่าในทางปฏิบัติมันก็แล้วแต่คนที่เข้ามาร่วมด้วยเนาะ ว่าจะ ว่าจะมีวินัยแค่ไหนค่ะ แต่ว่าโดยหลักแล้วโบคิดว่า
ครับ
อ่า ไอเดียมันโอเคนะคะ แต่คราวนี้แน่นอนว่าในการรวมกลุ่มคนเยอะๆเนี่ย อ่า มันก็คุมยาก
ครับ
เราถึงได้เห็นว่า อ่า ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย อ่า โบไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่
อืม
ที่สามเหลี่ยมดินแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ อ่า เรา เรา เราก็บานปลายจนเกิดมีการทุบทำลายข้าวของเสียหาย
อืม
แล้วก็มีการปะทะระหว่างตำรวจกับ กับมวลชน
ครับ
ซึ่งเวลาที่ ที่จะปะทะ อ่า หรือการมีการใช้ความรุนแรงมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นน่ะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย อ่า ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิด แต่ว่า ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นไทม์ไลน์ชัดๆว่าจริงๆแล้วอะไรมันเกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้น
อืม
หลังนะคะ ก็ ก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน แต่ว่านั่น นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ก็เข้าใจว่าเกิดขึ้นหลังจาก
ครับ
หลังจาก อ่า แกนนำประกาศแบบให้ทุกคนกลับบ้านแล้ว
ฮะ
อืม ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ต้อง ต้องคิดกันต่อไปทั้ง ทั้งภาครัฐ แล้วก็ทางแกนนำเองว่าจะยังไงดี
ครับ
เพื่อ เพื่อ อ่า จำกัดความสูญเสียค่ะ
ครับทำไมครั้งนี้คุณโบถึงไม่ได้เข้าร่วมกับการชุมนุม ถ้าถ้าพูดถึงหลายคนก็จะมองว่าหลายครั้งเนี่ยการชุมนุมของของกลุ่มโดยเฉพาะฝั่งถ้าถ้าพูดตามตรงตั้งแต่นปชหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะมองว่าคุณโบอยู่ฝั่งฝั่งนี้แต่ทำไมครั้งนี้ถึงไม่ได้เข้าร่วมอะครับ
ค่ะ จริงๆสมัยนปชโบไม่เคยเข้าร่วมเลยค่ะหลายๆคนนึกว่าโบแบบ
ครับครับ
อ่า มาชุมนุมมานานแล้ว จริงๆโบเข้าชุมนุมครั้งแรกในชีวิตก็คือคนอยากเลือกตั้งเลย
อืม ก็คือหลังจากคสชแล้วถูกไหมฮะอืม
ค่ะอ๋อ ใช่แต่ถ้า ถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นการรวมตัวกันของคนอาจจะอย่างหลังรัฐประหารหนึ่งวันอย่างเงี้ย
ครับ
โบก็ออก ออกมาร่วมกับผู้คนที่ออกมาต่อต้านรัฐประหาร
อืม
ก็คือแค่ไปยืนตามสะพานลอย ใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็โอเค
หอศิลป์ใช่ไหมฮะครับ
รณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญหรือเรื่องสิทธิประกันตัวอื่นๆเนี่ย
อืม
มันคือลักษณะของการรณรงค์ แต่ว่า ปกติโดยธรรมชาติเป็นคนไม่ ไม่ค่อยไปม็อบ
อ๋
นอกจากจะรู้สึกว่าโอ้มันแบบสุดๆจริงๆอย่างตอนอ่าสมัยคสชเนี่ยคือโบเรียกร้องการเลือกตั้งเพราะว่ามันถูกเลื่อนมาห้าครั้งแล้วก็คืออันนี้ต้องความทำความเข้าใจว่าธรรมชาติของเราไม่ได้ชอบ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
การไปม็อบนะ
ครับครับ
แต่ว่าก็ไปร่วมบ้างประปรายแล้วก็ช่วงหลังๆไม่ได้ไปมานานแล้วค่ะคิดว่าอ่าเวลาที่เราจะไปร่วมกิจกรรมอะไรเนี่ย
อืม
หนึ่งคือแนวคิดแนวทางรายละเอียดอ่าเราเราเราตรงกันไหมถ้าเกิดว่างานไหนไม่ตรงกันเราเป้าหมายไม่ตรงกันเราก็เราก็ไม่ไปนะคะถ้างานไหนรู้สึกว่าเออเราจะไปเติมอะไรที่เป็นประโยชน์ได้เราก็ไปแต่อย่างอย่าง
อืม ครับ อืม
Car Mob เนี่ยสนับสนุนในแนวคิดแต่ว่าโดยส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าว่าว่าตัวเองอาจะอยากออกจากบ้านไปไหนในช่วงนี้หรือว่ารู้สึกว่ารถหนึ่งคันจะไปเติมอะไรมากมาย
อืม ครับ
นะสำหรับตอนนี้ก็ก็ก็คิดว่าโดยส่วนตัวก็เลือกที่จะทำภารกิจ
อืม
สอนหนังสืออะไรไปค่ะ
ครับตรงไหนที่คิดว่าถ้าถึงวันนั้นมันจะเป็นจุดที่เราจะต้องเข้าร่วมอะครับคือคืออย่างอย่างที่คุณโบอธิบายเมื่อสักครู่ว่าก็ไม่ใช่เป็นคนที่อยากจะไปชุมนุมหรอกแต่พอมันถึงจุดที่จำเป็นอ่าทีนี้ถ้าถ้ามองอย่างเงี้ยณตอนเนี้ยสังคมหลายคนเรียกร้องหลายคนอยากจะออกไปแต่เสร็จปั๊บเขาก็อยากรู้ว่าจุดของแต่ละคนที่จะออกไปเนี่ยมันคืออะไรอย่างกรณีคุณโบคืออะไรครับ
ค่ะ อืมอืมอืมโบคิดว่าปกติเวลาที่ที่โบไปเข้าร่วมอ่ากิจกรรมอะไรก็ตามถึงแม้ไม่ใช่ม็อบอะนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่โอเคเป้าหมายเราอยากได้สิ่งเดียวกันอ่าแต่ถ้าเป็นลักษณะของม็อบเลยเนี่ยอ่าวิจารณญาณวิธีคิดของเราจะอีกแบบหนึ่งแล้วเราเราเราจะไปไปไปม็อบลักษณะแบบม็อบประท้วงเลยเนี่ย
อืม
เมื่อรู้สึกว่ากลไกปกติมันใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
อย่างตอนตอนคสชเนี่ยคือเลื่อนเลือกตั้งห้าครั้งแล้วก็ไม่มีสภาไม่มีฝ่ายค้านในสภา
ครับ
มันเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จอันนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่มีทางอื่นมันไม่มีกลไกอื่นเราไม่มีตัวแทนในสภา
อืม
กลไกทุกอย่างใช้การไม่ได้เลยเพราะเป็นเผด็จการร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนั้นน่ะถึงถึงไปแบบเต็มตัวเลย
ครับ
นะคะแต่หลังจากอ่าหลังจากมีรัฐบาลจากการเลือกตั้งแล้วถึงแม้ว่ากติกาจะจะไม่โอเคเนี่ยแต่เราก็รู้สึกว่ามันมีกลไกที่มีตัวแทนของเราเนี่ย
อืม ครับ อืม
เข้าไปทำงานอยู่พอสมควรคือยังมีกลไกที่ยังใช้กันได้นั่นแหละ
ครับ
ก็เลยไม่ได้แอคทีฟเท่าเดิม
อืม
อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะแบบก็คงไม่สังเกตถ้าไม่ใช่ตัวเราเองนะว่าว่าวิธีคิดของเราเป็นเป็นยังไงเวลาที่จะออกไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่ว่ากลไกอื่นๆมันมันยังทำงานให้เราได้อยู่ไหมด้วยอะค่ะอืมเพราะว่าเราก็เป็นประชาชนธรรมดาเราไม่ได้มีอาชีพเป็น
ครับ อืม
นักเคลื่อนไหวหรืออะไรที่จะต้องทำตลอดเวลาแล้วโบคิดว่าทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละ
<chuckles> ครับ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าแต่ละคนเขาก็อาจจะประเมินแต่ละสถานการณ์ไม่เหมือนกัน
อืมอืมก็แสดงว่าถ้าถ้าพูดถึงนะตอนนี้กลไกทางประชาธิปไตยในสภาต่างๆมันยังทำงานอยู่
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมฮะ
ก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยมีตัวแทนในสภาที่ยังรับเงินเดือนอยู่เนาะ
อืม อืม
แล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งคือโบโบคิดว่าใครจะออกไปเราก็เคารพนะคะทุกคนเขามีช่องทางของเขา
อืม ครับ
สำหรับส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราก็มีช่องทางของเราอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
อืมอืม
คืออย่างใน Facebook Fanpage Facebook ส่วนตัวใน
ครับ
Twitter คนติดตามเรารวมกันมันมันเกิน สองแสน
อืม
ถ้าเราอยากจะส่งเสียง เราเราเรามีช่องทางส่งเสียง เอ่อคือประมาณ สามแสน นะคะในในในทั้งสาม
ครับ
Account เนี่ย เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้สามารถที่จะเทียบแต่ละคนอ่ะไม่สามารถเทียบกันได้ว่าใครเขาอยากจะใช้ช่องทางไหน
อื ม
ส่วนตัวโบโบโบคิดว่าโบมีช่องทางการสื่อสารแบบนี้ แล้วบางครั้งการแสดงบางความเห็นสื่อมวลชนก็ไปขยายความต่อ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเราก็ทำในส่วนของเราได้แบบนี้ค่ะ
อืมก็ก็คือมีกลไกอื่นถ้าพูดตามตรงถูกไหมฮะอ่าคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่ใช่เมื่อเมื่อมีกลไกอื่นเราเราจะไม่ค่อยออกไป
ครับ อืมอืม
ลงถนนมากเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะโบคิดว่าค่ะ
ครับ อืมอืม
อืม
ณตอนนี้ถ้าถ้าพูดถึงจริงๆแล้วประเมินสถานการณ์คิดว่ารัฐบาล จากจากเหตุ Car Mob เนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของรัฐบาลนี้ไหมหรือว่าจริงๆมันยังมันจุดติดหรือเปล่าแล้วก็รัฐบาลจะมีการปรับตัวยังไงจากจากสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ในแง่ของกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางการเมืองโบคิดว่า Car Mob โดยเฉพาะครั้งล่าสุดจุดติด เนื่องจากว่ามีแกนนำที่ หลักๆเนี่ยเข้ามาร่วมกันมากขึ้น คือนอกจากคุณสมบัติแล้วก็จะมีคุณเต้นณัฐวุฒิ
อืม ครับ
ใส่เกลือนะคะ เพราะฉะนั้นมันมันจุดติด แต่ถามว่ามันพอหรือยังเราต้องมองภาพเป็นจิ๊กซอว์ค่ะ เวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยจิ๊กซอว์มันต้องครบพอสมควร
อืม อืม
แล้วเราก็รู้อยู่ว่าจิ๊กซอว์สำหรับวงการเมืองไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่พลังของประชาชนที่ผ่านมาตลอดมันเป็นแบบนั้น
ครับ
สุดท้ายแล้วตัวปิดเกมมักจะเป็นทหารซึ่งเราก็ไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่บอกคิดว่าต่อให้ตัดทหารออกไปเนี่ยมันยังมีจิ๊กซอว์ตัวอื่นๆอีกเยอะนะคะอย่างเช่นนักธุรกิจสำคัญสำคัญ
ทหารอืม อืม อืม
นักพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเอง
ครับ
เพราะโบพุ่งเป้าที่ว่าตัวปัญหาตอนนี้คือพลเอกประยุทธ์นะปัญหาของเรื่องของการใช้อำนาจเนี่ยนะคะพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเองเป็นยังไงสว
อืม
เป็นยังไงนะคะสื่อมวลชนกระแสหลักเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้คือจิ๊กซอว์ทั้งสิ้น
ครับ
ในในการเมืองไทยการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยพลังของประชาชนเนี่ยโบคิดว่ามันเป็นการส่งเสียงแล้วก็มันก็เป็นการสร้างบรรยากาศ
อืม
คือวันนี้เราเห็นจิ๊กซอว์ของพลังประชาชนส่วนหนึ่งแต่เวลาพูดคำว่าประชาชนก็ต้องโน้ตไว้ว่าไม่ว่าใครจะออกมาเคลื่อนไหวมันไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรที่ชี้วัดได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบแบบการเลือกตั้งที่เป็นปกติที่เราจะรู้ว่าเสียงข้างไหนมากเสียงข้างไหนน้อย
อืม อืม
วันนี้เราเห็นประชาชนส่วนหนึ่งชัดเจน จริงๆก็เป็นจำนวนมากแหละอาจจะเรียกว่าครึ่งหนึ่งหรือในสถานการณ์โควิดอาจจะกว่าครึ่งเราก็ได้คนที่รู้สึกไม่พอใจกับการทำงานของรัฐบาล
ครับ
แต่นั่นก็คือจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่ง คือเสียงประชาชนสร้างบรรยากาศให้รู้ว่าคนไม่พอใจซึ่งการส่งเสียงตรงนี้ก็สำคัญแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดเลยมีจิ๊กซอว์ที่เหลือเยอะเลยที่เรายังยังไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง
อืม อืม ครับ
หรือเรารู้แล้วว่าเขายังไม่ได้เอากับ <laughs> การเคลื่อนไหวนี้นะคะเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับ
ส่วนหนึ่งแต่ยังยังไม่ครบจิ๊กซอว์ยังมีอีกหลายตัว
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้ามีกับไม่มีโควิดคิดว่าณสถานการณ์ปัจจุบันมันจะแตกต่างกันไหมรัฐบาลจะงอนแง่นกว่านี้หรือว่าจริงๆเพราะโควิดเลยช่วยชีวิตรัฐบาลนะครับ
อืม โดย ทฤษฎีหนึ่งที่ที่ที่โบเชื่อว่าเป็นนะคะก็คือในภาวะวิกฤตเนี่ยค่ะ
ฮะ
รัฐบาลจะ มักจะมีความนิยมมากกว่าปกติ ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลทั้งหมดค่ะตัวผู้นำ
อืม ครับ
ตัวผู้นำจะมีโอกาสที่จะสร้างความนิยมได้มากกว่าปกติในภาวะวิกฤต
อืม
เพราะในภาวะวิกฤตเนี่ยคนเกิดความไม่มั่นคงไม่มั่นใจโดยธรรมชาติของมนุษย์อะต้องการผู้นำถ้าผู้นำคนไหนเก่งเนี่ยเขาจะสามารถสร้างความนิยมทางการเมืองได้เยอะมากในภาวะวิกฤต
อืม ครับ
มากกว่าภาวะปกติเพราะว่าคนจะพร้อมยอมตามเหมือนเป็นจ่าฝูงอะค่ะ
อืม
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีโมเมนต์นั้นในจุดหนึ่ง
ครับ
เราจะเห็นว่าในช่วงที่มีโควิดมาเนี่ยแล้วมันก็มีการทำโพลต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ต่อให้คุณจะบอกว่าการทำโพลนั้นเนี่ยไม่ได้แบบแฟร์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็ตาม
ฮะ
มันบอกได้อย่างหนึ่งค่ะว่าณจุดหนึ่งพลเอกประยุทธ์มีความนิยมสูงขึ้นจริงๆ
อืม
ท่ามกลางภาวะวิกฤต แต่พอวิกฤตมันยืนระยะมันเยินเย้ยาวนานเรื้อรังเนี่ย
ครับ
คราวนี้มันจะเป็นบททดสอบของจริงของผู้นำละ
อืม
แล้วไอ้ระยะเวลาที่มันยืดเยื้อยาวนานนั้นเนี่ย เขาก็ได้ทำพลาด ผู้นำคนนี้ก็ได้ด้วยศักยภาพที่มีแล้วมันไม่ถึง ไม่ไม่ถึงกับสถานการณ์นะพูดตรงๆนะคะ
อืม ครับ
ก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นมากมายคราวนี้ไอ้ popularity ที่มันเกิดจาก ธรรมชาติจิตวิทยาของคนในช่วงวิกฤตช่วงแรกๆเนี่ยมันก็เริ่มคิดว่าช่วงนี้มันเริ่มตกละเพราะเราก็เห็นเสียงสะท้อนมากขึ้นเรื่อยๆคนที่ไม่ค่อยได้พูดก็ส่งเสียงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าความบกพร่องมันปรากฏเป็นหลักฐานเยอะขึ้น
ฮะ ครับ อืม
ค่ะแต่คราวนี้จากตรงเนี้ยเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคือในการเมืองอะทุกอย่างมันพลิกได้ตลอดเวลาเลย
ครับ <laughs> ฮะ
มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะเติมปัจจัยอะไรลงมา
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าการเคลื่อนไหวไปถูกทิศถูกทาง แล้วพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงลงลงลงเรื่อยๆในแง่ของ performance ในแง่ของศักยภาพประสิทธิภาพเนี่ย ก็อาจจะเป็นการดิ่งทางลงก็จะลาดชัน
อืม
อ่าแต่ถ้ามีปัจจัยอื่นมาเติมปัจจัยมันเยอะมากในการเมืองเนี่ยอ่าอาจจะโอเคการเคลื่อนไหวอาจจะเบี่ยงไป
ครับ
ถึงจุดที่เฮ้ยพลังการสนับสนุนตกลง
ครับ
หรือพลเอกประยุทธ์เกิดมีตัวพลิกเกมอะไรที่มันช่วยนะคะดันให้สถานการณ์มันดีขึ้น
อืม อืม
ซึ่งเป็นไปได้เยอะแยะเลยค่ะแม้แต่การระบาดของโควิดเองเนี่ยบางทีมันขึ้นขึ้นแล้วถึงเวลาถึงจุดหนึ่งตามธรรมชาติของโรคมันดิ่งลงมาเองอย่างอินเดียอย่างเงี้ย
อืม
เอ่ออยู่ดีเกิดภูมิคุ้มกันหมู่โดยธรรมชาติบวกกับการฉีดวัคซีนอ้าวสถานการณ์ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเลยอะหรือแม้แต่การอภิปรายไว้ไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นก็เป็นปัจจัยดังนั้นพูดยากว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปแต่ณวันนี้หัวดิ่งลงอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ